สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน้าที่และชนิดของคำสันธานนะคะ เราจะมาดูกันว่าคำสันธานมีหน้าที่อะไรบ้างและมีกี่ชนิด จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะก็คือเพื่ออธิบายชนิดและหน้าที่ของคำสันธาน และจำแนกชนิดและหน้าที่ของคำสันธานได้ เรามาดูผังมโนทัศน์ก่อนนะคะ ซึ่งเขาก็จะได้แสดงชนิดของคำสันธาน ว่าคำสันธานนี้แบ่งออกเป็นสี่ชนิด คือเชื่อมความที่คล้อยตามกัน เชื่อมความขัดแย้งกัน เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน และเชื่อมความ ความที่เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เรามาดูอันดับแรกนะคะ หนึ่งคือเชื่อมความคล้อยตามกัน คำสันธานที่ใช้ก็จะมีคำว่ากับ และจึงเช่นว่าให้คือทั้ง ครั้นก็ครั้นจึงเมื่อก็ พอก็ทั้งก็ทั้งกับทั้งแล ส่วนมากคำพวกนี้ก็จะเป็นเชื่อมความคล้อยตามกัน ตัวอย่างของคำสันธานเชื่อมความคล้อยตามกันและการใช้ ตัวอย่างแรก เมื่อใบเตยคิดได้ก็สายเสียแล้ว คำว่าเมื่อก็เป็นคำสันธานที่เชื่อมความไปในทิศทางเดียวกัน คือใบเตยคิดได้ ใบเตยก็คิดได้ก็สายเสียแล้ว ตัวอย่างที่สอง ถ้าวันใหม่มีความสุข ฉันก็ยินดีด้วย คำว่าถ้าก็ก็เป็นคำสันธาน ต่อไปตัวอย่างที่สาม ครั้นได้เวลานุ่นจึงออกไปแสดงหน้าเวที ครั้นจึงเป็นคำสันธาน เชื่อมในข้อความที่เป็นไปในทางทิศเดียวกัน โฟและมดเป็นนักร้องที่มีความสามารถ เป็นคำสันธานที่เชื่อมความคล้อยตามกัน โดยเชื่อมสองประโยคให้กลายเป็นประโยคเดียวจากโฟเป็นนักร้องมีความสามารถ มดเป็นนักร้องมีความสามารถ เขาตัดให้สั้นลงโดยใช้คำว่าและมาเชื่อม กลายเป็นโฟและมดเป็นนักร้อง นี่คือเป็นคำสันธานเชื่อมความที่คล้อยตามไปในทิศทางเดียวกัน ต่อไปตัวอย่างที่สอง เชื่อมความขัดแย้งกัน คำสันธานก็จะได้คำว่า แต่ แต่ว่า แม้ว่า แต่ทว่า กว่า ก็ ถึงก็ และอีกหลายคำ ตัวอย่าง คำเอกข้อความขัดแย้งกัน ตัวอย่างที่หนึ่ง ตุ๊กกี้ไม่สวย แต่ว่านิสัยดี คำว่าแต่ว่าเป็นคำสันธะ สันธาน ก็คือขัดแย้งกันระหว่าง ไม่สวยกับนิสัยดี เขาก็เลยใช้คำว่าแต่ว่า ต่อไป โหน่งอยากรวย แต่ใช้เงินฟุ่มเฟือย อันนี้ก็คือขัดแย้งกัน คือถ้าคล้อยตามกันก็คือต้องโหน่งอยากรวย และใช้เงินอย่างประหยัด อ่า นี้จะคล้อยตาม แต่อันนี้ขัดแย้งคืออยากรวย แต่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ต่อไป กว่าหม่ำจะมาถึง เท่งก็เป็นลมพอดี อันนี้ก็ขัดแย้งกัน คำสันธานคือคำกว่าก็ ต่อไป ถึงฝนตกหนัก ส้มเช้งก็เดินฝ่า สายฝนกลับบ้าน คำว่าถึงก็เป็นคำสันธาน ขัดแย้งคือ ฝนตกหนัก เดินลุยฝน กลับบ้าน เอามันดูตัวอย่างเอกอันที่สาม เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน มีคำว่าเพราะด้วยจึงเพราะฉะนั้นด้วยว่าเพราะเหตุเพราะเหตุว่าเพราะว่าเพราะฉะนั้นจึงเพราะฉะนั้น เรามาดูตัวอย่างที่เป็นเหตุเป็นผลกัน ปัญญาไม่สบายจึงขาดเรียน เหตุผลคือเขาไม่สบาย เหตุคือไม่สบาย ผลก็คือทำให้เขาขาดเรียน คำสันธานคือคำว่าจึง หรือวูดดี้มีไหวพริบ เขาจึงปลอดภัย เหตุก็คือ ไหวพริบของเขาเป็นผลให้เขาปลอดภัย ต่อไปวิทยวัฒน์สอบตก เพราะไม่อ่านหนังสือ คำว่าเพราะเป็นคำสันธาน เหตุและผล เหตุก็คือสอบตก ผลที่ได้อ๋อเหตุคือไม่อ่านหนังสือ ผลที่ได้คือสอบตก ต่อไปเราเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องยกย่องภาษาไทย คำว่าเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุเป็นผล เหตุคือเราเป็นคนไทย ผลของมันคือเราต้องยกย่อง ภาษาไทย ต่อไป มันดู อันสุดท้ายเชื่อมความ ที่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เอานะ คำสันธานที่ใช้ก็มีคำว่าหรือ ไม่ก็ ไม่เช่นนั้น มิฉะนั้น หรือมิฉะนั้น เอามาดูตัวอย่างและการใช้ ตัวอย่างที่หนึ่ง ไม่ริดก็บี้ต้องจ่ายเงิน คือไม่คนใดคนหนึ่งก็ต้องจ่ายเงิน อาจจะเป็นริดต้องจ่ายเงิน หรือบี้ต้องจ่ายเงิน เขาก็ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งว่า ไม่ก็เป็นคำที่ใช้ในการเลือกคือไม่ริดก็บี้อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สอง กั้งต้องวิ่ง หรือไม่ก็เดินเร็ว แสดงว่าให้เขาเลือกเอาว่าเขาจะวิ่งหรือจะเดินเร็ว ต่อไป เราต้องเลิกทะเลาะกัน มิฉะนั้นงานจะไม่สำเร็จ คือให้เขาเลือกเอาว่า จะทะเลาะแต่งานไม่สำเร็จ ถ้าเลิกทะเลาะงานจะสำเร็จ นี่คือเป็นการเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไป แก้มจะร้องเพลงไทยเดิมหรือเพลงไทยสากล อันนี้ก็มีสองตัวอย่างให้เลือกว่าจะไทยเดิมหรือไทยสากล แต่ต้องเลือกเอาอย่างหนึ่ง อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเจนมาก เอาต่อไปมันดูหน้าที่ของคำสันธาน ซึ่งเราเคยเรียนชั่วโมงที่แล้วแล้ว คือคำสันธานก็จะใช้เชื่อมคำกับคำ ตัวอย่างคือณเดชน์ยาย่าแสดงละครคู่กัน คือเชื่อมณเดชน์กับยาย่า แอนชอบดอกลิลลี่และดอกกุหลาบ ก็เชื่อมดอกลิลลี่กับดอกกุหลาบ ต่อไปเธอชอบชมพู่อารยา หรืออ้ำพัชราภา ก็เชื่อมคำระหว่างชมพู่กับอ้ำ ต่อไปเชื่อมประโยคกับประโยค แอปสวยแต่ปูเซ็กซี่ ประโยคที่หนึ่งคือแอปสวย ประโยคที่สองปูเซ็กซี่ เชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกัน ต่อไปวันใหม่น่ารักจึงมีแฟนแฟนคลับมาก ประโยคที่หนึ่งคือวันใหม่น่ารัก ประโยคที่สองแฟนคลับมาก เชื่อมด้วยคำว่าจึง บอยชอบแกงเผ็ด แต่มากกี้ชอบแกงจืด ก็เป็นการเชื่อมประโยค ประโยคแรก บอยชอบแกงเผ็ด ประโยคที่สอง มากกี้ชอบแกงจืด เอาสองประโยคมาทำเป็นประโยคเดียวกัน เป็นหนึ่งประโยคโดยใช้คำว่าแต่ ต่อไป หมากไปถ่ายโฆษณาไม่ได้ เพราะไม่สบาย อันนี้เชื่อมประโยคกับประโยค ต่อไปเชื่อมข้อความกับข้อความ การส่งเสียงดังในห้องสมุดเป็นการกระทำที่ไม่ดีรบกวนผู้อื่นเพราะฉะนั้นจึงต้องมีกฎ ห้ามส่งเสียงดังติดประกาศไว้ อันนี้ใช้คำว่าเพราะฉะนั้นคือเหตุเป็นเหตุเป็นผลมาเชื่อมข้อความกับข้อความ ต่อไปคนเราต้องการอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค ด้วยเหตุนี้ เราจึงจำเป็นต้องประกอบอาชีพเพื่อให้ได้เงินมา ซึ่งสิ่งจำเป็นเหล่านี้ด้วยเหตุนี้ก็เป็น เหตุผลอ่า ต่อไป เชื่อมความให้สละสลวยเราก็เป็นคนจริงคนหนึ่งเหมือนกัน จำได้ไหมคำว่าก็นี่ทำให้ความสละสลวยขึ้นหรือคนเราก็ต้องมีผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดาคำว่าก็ก็ ช่วยให้ความสละสลวย ต่อไป อย่างไรก็ตามฉันต้องไปกับท่านคนหนึ่งละเออ อันนี้คุ้นๆไหม เหมือนตัวอย่างสัปดาห์ที่แล้วเอาละ สัปดาห์นี้ครูก็จบการสอน หน้าที่และชนิดของคำสันธานไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมทำแบบทดสอบท้ายบทด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จบการ สอนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ